กลับแล้วครับ กลับมาที่เดิมแล้วครับ
When I was young, I'd listen to the radio.
จากนั้น เราก็จะทำอีก
อ่านคำแนะนำการใช้งาน
เมนูหนึ่ง นะฮะ อีกปุ่มหนึ่งก็คือ ปุ่มที่เรียกว่า ผู้จัดทำหรือผู้สอนเนี่ย ก็ copy เลยฮะ copy ตรง map icon read me ก็วางลงไป ก็เปลี่ยนชื่อ map icon read me ก็เป็น producer ครับ ก็ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมฮะ ก็ไปเปลี่ยนอีก button อ่านคำแนะนำการใช้งานเราก็ไปเปลี่ยนเป็น producer นะฮะ ก็เกี่ยวกับผู้สอน มีไหนเอ่ย ดูก่อนนะฮะ button teacher นะฮะ นี้นะฮะเกี่ยวกับผู้สอนนะฮะ แล้วไป over นะฮะ ก็ teacher 2คือเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ตอน over ก็ใส่เสียงไว้ด้วย ก็เกี่ยวกับผู้สอน ครับก็ตกลงโอเค นี่ก็เหมือนกันนะฮะ ลอง restart ดูนะฮะ
อ่านคำแนะนำการใช้
ก็ย้ายเกี่ยวกับผู้สอนเนี่ยก็ย้ายไปนะฮะ
เกี่ยวกับผู้จัดทำ
ตรงนี้นะฮะ ย้ายเกี่ยวกับผู้สอนไว้ฝั่งนี้นะฮะ เราลอง restart ดูนะฮะ นี่คือ อ่านคำแนะนำการใช้งาน
อ่านคำแนะนำการใช้งาน
คลิกไปตรงนี้ ก็กลับหน้าเดิม
คลิกเพื่อกลับเมนูหลัก
นี่
เกี่ยวกับผู้จัดทำ
กลับนะฮะ ก็ <coughs> ไปตั้งค่าให้อีกเหมือนเดิมนะฮะตรงนี้ go to pick เหมือนเดิม นั้น ตรงนี้ก็ต้องเป็น go to pick แล้วนะฮะ เดียวเมนู เดียวต้องลบหมดนะฮะ ลบหมดเลยนะฮะ restart ใหม่อีกครั้งฮะ
เกี่ยวกับผู้จัดทำ
ไปไหมฮะ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ นี่ต้องเปลี่ยนด้วยนะ ตรง button back นะฮะ ของโปรดิวเซอร์นะฮะ ก็ต้องไปใส่ read me text ตรงนี้ก็ต้องเป็น producer text ไปใส่ข้อความใหม่ครับ ใส่รูปภาพก็ได้ตอนนี้เราจะใส่รูปภาพแทนนะครับ ผู้จัดทำ กับผู้สอนใส่รูปลงไปด้วยนะฮะ รูปลงไปด้วย ใส่รูปkruthinไป พิมพ์ข้อความไปด้วย เปลี่ยนฟอนต์ซะนะ ลักษณะ UPC นะฮะ ไซส์ใหญ่หน่อย ครับก็จัดวางให้สวยงามนะครับจะใส่แทรกอะไรอีกในหน้านี้ก็ได้นะครับ ลองสตาร์ทดูอีกครั้งนะฮะ
เกี่ยวกับผู้จัดทำ
ก็กลับมาหน้านี้นะ เราที่ปุ่ม
คลิกเพื่อกลับเมนูหลัก
กลับหน้าเดิมนะ ก็กลับไปหน้าเดิมแล้วนะฮะนี่ก็ อ่านคำแนะนำการใช้งาน
อ่านคำแนะนำการใช้งาน
นะไม่ได้ลบเกี่ยวกับผู้สอน ต้องลบด้วยนะฮะ เอาใหม่นะครับ
อ่านคำแนะนำการใช้งาน
ไปแล้ว
คลิก เกี่ยวกับผู้จัดทำ คลิก
ครับ ก็ถือว่าเสร็จ
เกี่ยวกับผู้จัดทำ
แค่นี้นะครับ นักเรียนลองไปฝึกปฏิบัติธรรมดูนะครับจะได้สร้างผลงานสร้างสรรค์ของนักเรียน ให้กับครูอาจารย์ที่เป็นครูสอนโรงเรียนเราได้ นะครับคนละหนึ่งเรื่องต่อไปนะครับก็ขอสิ้นสุด
เกี่ยวกับผู้จัดทำ
การนำเสนอเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ